ฝันเห็นกระทง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไรสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกนะครับถึงเรียกว่าปลายทางถึงจุดสิ้นสุด หรือสามารถบรรลุเป้าหมาย หรือบรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านตั้งไว้นะครับในระยะนี้นะครับชีวิตของท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ จะมีความสำเร็จนะครับที่เกิดจากความมุ่งมานะนะครับบากบั่นมาอย่างยาวนานนะครับ ในเรื่องงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือว่าย้ายไปยังที่ดีกว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็จะเหมาะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่ดินหรือสิ่งก่อสร้างนะครับ ในเรื่องการเงินก็ยังถือว่านะครับโอเคนะครับ พอใช้ได้นะครับหรือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับในระดับหนึ่งเรื่องของความรักนะครับ หากยังโสดอยู่ก็มีโอกาสพบรักจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ อย่างเช่นย้ายบ้านนะครับ ย้ายงานแล้วพบรักใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะมีความสับสนนะครับ แล้วก็ความไม่แน่ใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ ท่านอาจจะพบว่าตัวเองอยู่ในท่ามกลางเรื่องราวต่างๆ ยังมองไม่เห็นจุดจบหรือข้อสรุปที่แน่นอนนะครับ ในเรื่องของการงานครับให้ละเอียดรอบคอบมากกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านมีโอกาสที่ทำงานผิดพลาดทำให้เสียเวลาเอางานเก่ากลับมาแก้นะครับ หรือนะครับท่านอาจจะพบกับความกดดันในเรื่องงานนะครับที่ทำอยู่หากริเริ่มโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ก็อาจจะมีเหตุทำให้ล่าช้านะครับ หรือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับ อาจจะมีนะฮะในคนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ให้ระวังนะครับปัญหาการติดขัดในเรื่องการเงินไว้ด้วย ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีความกล้าที่จะเสี่ยงและกล้าที่เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวอะไรนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ อยากจะ ค้นหานะครับลองทดลองสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับรวมทั้งอยากจะไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรวมถึงการเปลี่ยนบรรยากาศของชีวิตนะครับในช่วงนี้นะครับท่านจะมีความคิดในแง่บวกไม่ซีเรียสกับอะไรมากมายนะครับปล่อยตัวตามสบายมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับในเรื่องของความรักท่านก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับไม่อยากจะซีเรียสหรือไม่อยากจะใส่ใจคนรักมากนักนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยยึดติดอะไรตาม ที่ผ่านเข้ามา ไพ่ใบที่สี่นะครับก็ในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะพบกับความผิดหวังนะครับพบเจอกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะรู้สึกหดหู่หรือโดดเดี่ยวถูกทอดทิ้งนะครับให้อยู่กับปัญหาเพียงลำพังนะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านอาจจะรู้สึกมันไม่ดีหรือเลวร้ายกับตัวท่านเองนะครับมีเรื่องให้เสียความรู้สึกนะครับรู้สึกว่าสูญเสียของรักสูญเสียคนรักนะครับหรือว่าศรัทธาบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันนะครับในเรื่องงานนะครับก็จะมีความกดดันจนกระทั่งอาจจะลาออกจากงานหรือว่าตกงานเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องเงินนะครับก็จะรู้สึกย่ำแย่เป็นอย่างมากอาจจะปัญหาช็อตเงินได้นะครับ ในด้านความรักอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อย happy นะครับมีเรื่องทุกข์ใจนะครับบางท่านก็จะอกหักนะครับหรือว่าบางคนอาจจะถูกทรยศหักหลังจากคนรักนะครับอาจจะต้องมีการขัดแย้งหรือเลิกลากันไปในที่สุด หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขสองหมายเลขศูนย์และหมายเลขสิบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขศูนย์ หมายเลขสองหมายเลขสิบและหมายเลขยี่สิบเอ็ด